เราจะทำ
หมักอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้ ถ้าลองใส่อันหมูหนุ่มมา
ฮะ ไปเตรียมเครื่องหมักออกมาเลย กระเทียม
แล้ว
ฮะ
แล้ว
กระเทียมแล้วก็ซอส น้ำมันหอย แล้วก็เกลือ
นี่เขาแผ่ออกเลยแผ่เพื่อให้มันสุกเร็วๆ
อืม เผื่อเพื่อให้มันสุกเร็วๆ มันหนา เดี๋ยวมันจะไม่สุก
บ้างออกอย่างนี้นะคะ
อืม ไป เดี๋ยวเราจะไปล้าง เดี๋ยวป้าจะไปล้างหนูไปเตรียมเครื่องออกมา
โอเค
What is it
กระเทียม
garlic
กระเทียมป่น
ใส่ลงไป
Garlic กับ garlic น้ำในติล่ะ
กาลิโอ้ยแมงวันแมงวัน
อยู่ไหนล่ะ ได้ออก มักอยากมักหยังกับมักไปเลยเด้อจ้าเด้อ
ซอสหอย
ตามมักแต่ว่าเฮือนเฮามักแบบนี้อ๋อใช้ซ้ำนี่ละหมูหมูเท่าใดเพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อมาเฮาบ่ได้ซื้อเองเฮาเลยบ่ฮู้ว่ามันหนักเท่าใดแม่นบ่
ใช่เท่ากาวบ่ถือ
งานนี้กินฟรีซอสนะคะพ่อไหนล่ะเกลือบอกว่าเกลือนำคือบ่ได้เกลือมา
ลืม ผงนัว ผงแซบผงแซบ
แค่นี้ก็พอแล้วเพิ่นว่า เกลือบ่ให้ใส่ติ เอาเป็นหยัง เอามันสิเข้มจังไดนี่เกลือนิดหน่อยแหน่
ยุ้มให้เข้าค่ะ ยุ้ม
จักซ้อนซ่าแหน่น้อยหนึงเด้อ
เกียร์
เออ
เหยียบดับค่ะ
เหยียบให้มันเข้ากันนะคะคราวนี้ มือล้างละเด้อนี่สะอาดอยู่เติบหนึ่ง มือเศร้าให้เศร้าหน้ากะ สีเข้มๆแน่เด้อจ้าพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ
สาวนา
คือตอนนี้เพิ่งไปสีข้าวมานะครับ <laughs> หลังจากที่เกี่ยวไปแล้วใช่ไหมหมักไว้จากโดนเติบ รอให้ฐานเฮากล้าก่อนรอให้ฐานเฮาติดไฟก่อนนะจ๊ะอาคิดเฮาใส่เพื่อหยังรู้ไหม
เพื่อ <coughs> เพื่อให้ไฟมันอ่อน
ไม่ให้ไฟมันลุกแห้ง กบขี้เถ้าไว้ เพราะงั้น มันจะไหม มันจะไหม โอ้ย เล็กปิง
อีกครั้งหนึ่งอืม
วาย
โอ้ยใหญ่เต็มเลย
คือหล่นเตาหล่นเตาเลยวะทันทันทัน
ตาที่สองนะฮะ
เอาอันใดเอาอันมันๆนี่บ่อย่ากินมองปากมันเว้ย เนาะนี่คือจมูกมันนะเนี่ย
เต็มอีกแล้ว
ปาก เต็มเตาครับทาน กระเทียมด้วยครับทาน จะขอซีมหน่อย มันก็บ่หยาบเดะล่ะ มันทรงเป็นตาหยาบ แต่มันก็บ่หยาบกรุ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 บ
ติดหนังกับนั่นจักหน่อยตั่วกินแซ่บมันแต่เนื้อมันบ่แซ่บเดะส้มบ่
บ่ หาว่าได้ต่อเขาอ้าซื่อๆอาซิเมือง
แซ่บบ่เอามาซิม โอ
จักแหล้วมัน
้
มันสุดยอด
นี่แบบนี้กรึบกรึบดี
เฮียฮ่าฮ่า
แบบได้ดี
ไป เอา
แบบนี้กรึบกรึบดี ไหน ไหนน้ำจิ้มฝีมือคุณครู
อิหยังเลยนี่
ทำบ่
อิหยัง
อันนี้ก็ อันนี้ก็หมูข้อหมูมั้ง
หมูก่อน
มันว่ามันสิย่างมันก็แล่นหนีหนูก็หนูว่าบ่ลบมาบ่เฮ็ดเด้ว่าซั่น
อันนู้นอย่างอะไรสินะ
อันนี้ย่างอันนั้นหน้ากากมัน
กากมัน
เอออันหน้ากากอันนี้
นี่อันนี้ส่วนหู
เมื่อวานไปโจมเขาเลยแบกเขาเขาเต็มมาแล้ว
เออ มัน
อันนี้หูกับปากมันเด้นี่
อืม
อืม